ยอห์น บทที่ เก้า ขณะพระองค์เสด็จไปนั้น ทรงเห็นชายคนหนึ่งตาบอดแต่กำเนิด พวกสาวกของพระองค์ทูลถามพระองค์ว่า
พระอาจารย์ ใครทำบาป คนนี้หรือพ่อแม่ของเขา เขาถึงเกิดมาตาบอด
พระเยซูตรัสตอบว่า
ไม่ใช่คนนี้หรือพ่อแม่ของเขาที่ทำบาป แต่เขาเกิดมาตาบอดเพื่อให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏในตัวเขา เราต้องทำพระราชกิจของผู้ทรงใช้เรามาเมื่อยังวันอยู่ กลางคืนอันเป็นเวลาที่ไม่มีใครทำงานนั้นกำลังใกล้เข้ามา ตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกนี้ เราก็เป็นความสว่างของโลก
เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ก็ทรงบ้วนน้ำลายลงที่ดิน แล้วทรงเอาน้ำลายนั้นทำเป็นโคลนทาที่ตาของคนตาบอด แล้วตรัสสั่งเขาว่า
จงไปล้างโคลนออกในสระซิโลอัม
ซิโลอัม แปลว่าใช้ไป เขาจึงไปล้างแล้วกลับมาก็มองเห็น เพื่อนบ้านและบรรดาคนที่เคยเห็นชายคนนั้น เป็นคนขอทานมาก่อน ก็พูดกันว่า
คนนี้ใช่ไหมที่เคยนั่งขอทาน
บางคนก็พูดว่า
ใช่ คนนี้แหละ
คนอื่นว่า
ไม่ใช่ แต่เขาเหมือนคนนั้น
ตัวเขาเองพูดว่า
ข้าพเจ้าคือคนนั้น
พวกเขาจึงถามเขาว่า
ตาของเจ้าหายบอดได้อย่างไร
เขาตอบว่า
ชายคนหนึ่งชื่อเยซูทำโคลนทาตาของข้าพเจ้า และบอกข้าพเจ้าว่า จงไปที่สระซิโลอัม แล้วล้างโคลนออก ข้าพเจ้าก็ไปล้างตาแล้วก็มองเห็น
พวกเขาจึงถามว่า
เขาอยู่ไหน
คนนั้นบอกว่า
ข้าพเจ้าไม่ทราบ
พวกเขาจึงพาคนที่เคยตาบอดนั้นไปหาพวกฟาริสี วันที่พระเยซูทรงทำโคลนทาตาชายคนนั้นให้หายบอดเป็นวันสะบาโต พวกฟาริสีถามเขาว่าตาของเขามองเห็นได้อย่างไร เขาจึงบอกคนเหล่านั้นว่า
ท่านเอาโคลนทาตาของข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็ไปล้างออก แล้วก็มองเห็น
พวกฟาริสีบางคนพูดว่า
ชายคนนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า เพราะเขาไม่ได้รักษาวันสะบาโต
แต่คนอื่นพูดว่า
คนบาปจะทำหมายสำคัญอย่างนั้นได้อย่างไร
พวกเขาก็ขัดแย้งกัน พวกเขาจึงพูดกับคนตาบอดอีกว่า
เจ้าคิดอย่างไรเรื่องคนนั้น ในเมื่อเขาทำให้ตาของเจ้าหายบอด
ชายคนนั้นตอบว่า
ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ
พวกยิวไม่เชื่อว่าชายคนนั้นตาบอด และกลับมองเห็น จนกระทั่งพวกเขาเรียกบิดามารดาของคนนั้นมา แล้วถามว่า
ชายคนนี้เป็นลูกของเจ้าที่เจ้าบอกว่าตาบอดมาตั้งแต่เกิดเหรอ แล้วทำไมเดี๋ยวนี้เขาจึงมองเห็น
บิดามารดาของชายคนนั้นตอบว่า
เรารู้ว่าคนนี้เป็นลูกของเรา และรู้ว่าเขาเกิดมาตาบอด
แต่ไม่รู้ว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาถึงมองเห็น หรือใครทำให้ตาของเขาหายบอด ถามเขาเอาเองเถิด เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาเล่าเรื่องเองได้
การที่บิดามารดาของเขาพูดอย่างนั้นก็เพราะกลัวพวกยิว เพราะพวกยิวตกลงกันแล้วว่า ถ้าใครยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ คนนั้นจะถูกขับออกจากธรรมศาลา เพราะเหตุนี้ บิดามารดาของเขาจึงพูดว่า เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว ถามเขาเอาเองเถิด พวกเขาจึงเรียกคนที่เคยตาบอดให้มาหาเป็นครั้งที่สอง และบอกเขาว่า
จงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เรารู้ว่าชายคนนั้นเป็นคนบาป
เขาตอบว่า
ชายคนนั้นเป็นคนบาปหรือไม่ข้าพเจ้าไม่ทราบ สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้าทราบก็คือ ข้าพเจ้าเคยตาบอด แต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ามองเห็นได้แล้ว
พวกเขาจึงถามเขาว่า
คนนั้นทำอะไรกับเจ้า เขาทำอย่างไรตาของเจ้าถึงหายบอด
คนนั้นตอบพวกเขาว่า
ข้าพเจ้าบอกท่านแล้วแต่ท่านไม่ฟัง ทำไมท่านถึงอยากฟังอีก อยากเป็นศิษย์ของคนนั้นด้วยหรือ
คนเหล่านั้นจึงเยาะเย้ยเขาว่า
เอ็งเป็นศิษย์ของเขาแต่เราเป็นศิษย์ของโมเสส เรารู้ว่าพระเจ้าตรัสกับโมเสสแต่สำหรับคนนั้นเราไม่รู้ว่ามาจากไหน
ชายคนนั้นตอบว่า
เออประหลาดจริงๆนะที่พวกท่านไม่รู้ว่าคนนั้นมาจากไหน แต่เขาก็ทำให้ตาของข้าพเจ้าหายบอดได้ เรารู้ว่าพระเจ้าไม่ทรงฟังคนบาป แต่ทรงฟังคนที่ยำเกรงพระองค์และทำตามพระทัยของพระองค์ ตั้งแต่สมัยไหนๆก็ไม่เคยมีใครได้ยินว่ามีคนสามารถทำให้ตาของคนที่บอดแต่กำเนิดมองเห็นได้ แต่ถ้าคนนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้าเขาจะไม่สามารถทำได้
พวกเขาตอบว่า
เอ็งมันบาปมาตั้งแต่เกิดแล้วยังจะมาสอนเราหรือ
แล้วพวกเขาก็ไล่เขาออกไป พระเยซูได้ยินว่าพวกยิวไล่คนนั้นออกไปแล้ว เมื่อพระองค์ทรงพบเขาจึงตรัสว่า
ท่านวางใจในบุตรมนุษย์หรือ
ชายคนนั้นทูลตอบว่า
ท่านเจ้าข้าใครคือบุตรมนุษย์ที่ข้าพเจ้าจะวางใจได้
พระเยซูตรัสกับเขาว่า
ท่านเห็นผู้นั้นแล้วคือผู้ที่กำลังพูดอยู่กับท่าน
เขาจึงทูลว่า
องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์วางใจ
แล้วเขาก็กราบไหว้พระองค์ พระเยซูตรัสว่า
เราเข้ามาในโลกเพื่อการพิพากษาเพื่อให้คนทั้งหลายที่มองไม่เห็นกลับมองเห็นและคนที่มองเห็นกลับตาบอด
เมื่อพวกฟาริสีที่อยู่ใกล้พระองค์ได้ยินอย่างนั้นจึงกล่าวแก่พระองค์ว่า
เราตาบอดด้วยหรือ
พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า
ถ้าพวกท่านตาบอด ท่านก็จะไม่มีบาปแต่พวกท่านพูดเดี๋ยวนี้เองว่าเรามองเห็นเพราะฉะนั้นบาปของท่านยังมีอยู่